เพื่อนๆคิดว่าฮีโร่หนึ่งตัวสามารถสร้าง true damage ได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
หูหมื่นเจ็ด
เพื่อนๆคิดว่าจะมีฮีโร่สักกี่ตัวที่สามารถตีติด critical ครบสามสีได้ จะมีฮีโร่สักกี่ตัวที่ skill สามารถติดเอฟเฟกต์สายฟ้าของไอเทมได้ หรือว่าจะสามารถดูดเลือดกายภาพร่วมกับเวทแบบไหนก็ดูดได้หมดครับ
โอ้โหสดชื่น
นอกจากนี้ถ้าหากคุณโดนไล่ฆ่าคุณก็สามารถใช้ ultimate skill ขี่เพื่อนเพื่อหนีแบบนี้ได้ ซึ่งรวมถึงสามารถขี่ช่วยบัตเตอร์ไฟต้านซีซีแบบนี้ก็ได้หมดนะครับ
แหมมีผู้ชายมารับด้วย
วันนี้ผมขอนำเสนอ Allain ฮีโร่ตำแหน่ง offlane roaming สุดยอดฮีโร่ที่สามารถจ่าย damage ต่อเนื่องใส่แทงที่มีเลือดมากกว่า หมื่นแปดพัน หน่วยให้ตายภายใน สาม วิได้
หือทำได้ไงอะ
อย่างแรกเพื่อนๆต้องทราบก่อนครับว่าการโจมตีปกติ สาม ครั้งแรกของ Allain จะสร้างความเสียหายกายภาพร่วมกับความเสียหายเวทและครั้งที่ สี่ จะเป็นการสร้างความเสียหายจริง
แล้วไงต่อเหรอ
ซึ่งเมื่อ Allain โจมตีใส่ฮีโร่ศัตรูเขาจะมีการสะสม stack สอง gauge โดย gauge สีแดงจะเป็น gauge ที่เพิ่มความสามารถลดความเสียหายได้สูงสุดถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์พร้อมทั้งเพิ่มความสามารถเจาะเกราะกายภาพและเวทสูงสุด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ดังนั้นเพื่อนสามารถฟันแทงสะสมเกจสีแดงให้ได้เยอะๆก่อน แล้วค่อยใช้ skill ใส่ฮีโร่ตัวบางก็จะเป็นการสร้างความเสียหายได้สูงมากๆเลยนะครับ
โคตรแรง
แต่ทว่าแต่ทว่าขณะใช้ skill Allain จะไม่สามารถยกเลิกการฟันดาบได้ส่งผลให้ศัตรูสามารถหลบมาด้านหลังและโจมตีเราแบบนี้ได้ครับ
จะมีวิธีแก้ไหมอะ
มีครับ ซึ่งจะนำไปสู่ combo แก้ทางโดยผมขอเริ่มจาก combo ที่ใช้จัดการกับศัตรูขาตายครับ เริ่มจากการกดโจมตีปกติ สอง ครั้ง กด skill สอง พุ่ง กดโจมตีปกติ กด skill หนึ่งกระหน่ำฟันดาบต่อเนื่อง และกด skill สอง พุ่งตามแบบนี้ครับ
เฮ้ยง่ายอยู่นะ
นอกจากนี้ในระหว่างการ combo ถ้าศัตรูมี skill เคลื่อนที่หนี เพื่อนๆสามารถกด ultimate skill ไล่ตามศัตรูแบบนี้ จากนั้นกดโจมตีปกติร่วมกับ skill สองเคลื่อนที่ตามศัตรูแบบนี้ได้ครับ
จดแป๊บ
ขอต่อที่ combo จัดการกับศัตรูที่มี mobility สูงครับ เริ่มจากการกดโจมตีปกติ สอง ครั้ง กด skill หนึ่งกระหน่ำฟันต่อเนื่อง กด ultimate skill ไล่ตามศัตรู กด skill สองพุ่งไล่ตาม กดโจมตีปกติ และกด skill หนึ่งกระหน่ำฟันต่อเนื่องแบบนี้ครับ
ร้ายกาจ
นอกจากนี้ Allain ยังมีเทคนิคการใช้ ultimate skill เปิดไฟและ combo ต่อเนื่องที่แรงสุดๆ ยังมีเทคนิคตีฮีโร่ตัวหนาๆหลอกล่อศัตรูตัวบางเข้ามาและ combo เข้าใส่เพื่อจัดการแบบนี้ ซึ่งรวมไปถึงยังมีเทคนิค combo ต้นเกมที่ถูกแนะนำโดย Allain เมสโซมอีกด้วยครับ
โอ้ my god
โดยสำหรับเซตไอเทม rune และพลังแฝงของ Allain นั้นเพื่อนๆสามารถเลือกได้หลายสายตามที่ผมขึ้นให้นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำปรับใช้ตามแต่สถานการณ์อีกทีได้เลยครับ
รับทราบครับ
สุดท้ายนี้เพียงเพื่อนๆ login เข้าเกมก็รับ skin Allain นักเชิดสิงโตไปได้ฟรีๆได้เลยครับ บอกเลยครับว่าเอฟเฟกต์ skill สีสันอลังการสุดๆเลยครับ แล้วมาเล่น Allain กันเยอะๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ